สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมบิ๊กไบค์สวยๆหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Versys นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์แท้ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ของแต่งเต็มลำครับ คันนี้พร้อมขับได้เลยครับ ออกทริปได้ทันที อุปกรณ์ครบครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชน ไม่เคยล้ม ไม่เคยคว่ำ ใครเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลองเช็คราคาในตลาดได้เลยครับ ใครที่ชอบแนวนี้ทรงนี้ถูกใจโทรเจรจาได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ เป็นรถน้องชายเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดไปเลยครับ คันนี้ของแต่งเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ เอกสารครบภาษีไม่ขาด พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอนนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทย เบอร์โทรอยู่นี่ ไลน์อยู่นี่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถาม จะไลน์ขอรูปเพิ่มก็ได้นะครับ จะวิดีโอคอลก็ได้นะครับ ถ้าชอบจริงนะครับ ก็จะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ อุปกรณ์ครบ ใครที่มาทรงนี้แนวนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว กับราคากับสภาพคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ เผื่อจะมีสมาชิกในช่องนะครับ ชอบแนวนี้ทรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็มาชมดูได้นะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ คลองเจ็ดปทุมธานีจัดส่งให้ได้ทั่วไทยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบแนวนี้ทรงนี้ ราคาสภาพยอดเยี่ยมแน่นอนครับ รถสวยสภาพดีไม่น้อยไม่ชนไม่คว่ำมาทางนี้มาทางนี้ครับ Versys ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลองหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของเขานะครับ มีกลุ่มมีคนที่ใช้งานและก็คุณออกทริปนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ คนที่มาทรงนี้แนวนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าศึกษาได้ที่ไหนแนวทางแต่งเติมหรือ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ รถสวยมากครับ ทรงดีสภาพดี ราคาดี มือเดียวป้ายแดงครับ สำหรับผมก็ไม่มีความรู้แน่นอนครับนำมาฝากนะครับเผื่อจะมีใครถูกใจนะครับ ก็ราคากับสภาพเมื่อเทียบและเช็คราคาแล้ว ราคาดีครับ ผมเช็คแล้วครับ ราคาดีสภาพนี้ราคานี้ใครที่หาอยู่ครับ ไม่ต้องออกตังแพงซื้อมือหนึ่งก็ได้ครับ รถคันนี้ใช้น้อยแทบจะเป็นมือหนึ่งนั่นเลยครับ ไมล์แท้ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยทรงดี ประวัติดี ประวัติชัด มือเดียวป้ายแดง สภาพดีๆนะครับ ราคานี้นะครับ ไปลองเบิ้ลขับดูได้เลยครับ บุมบุมชอบหรือไม่ชอบ ก็ลองพิจารณานะครับ สำหรับผมเนี่ยชอบแน่นอนแต่ตังค์ไม่มีครับ ฝากสมาชิกที่กำลังมองมองหานะครับ คันนี้สภาพดีราคาดี ประวัติชัดนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์ชอบบิ๊กไบค์นะครับ ก็ฝากไว้ขับเบาๆขับหล่อๆ และท่านจะได้ขับนานๆนะครับ ก็นำมาฝากแล้วนะครับ